เตรียมไว้ให้ดองเลย ทุเรียน แม่เรายกทั้งกล่องเลย <laughs> แม่ก็ได้
ใช้ของพี่นั่นก่อนนะคะ
เตรียมของให้ดองกัน อยู่ตู้เย็นจ้า
หมดได้ละ
อยู่ข้างล่าง อืม ทุเรียนกวน
หน่วยมันอยู่ทางนอก
หน่วยมันอยู่ทางนอก
เนื้อมันอยู่นี่หน่วยมันอยู่นอก
เอาเหนื่อย เนื้อมันอยู่หน่วยมันอยู่ทางนอก
เนื้อมันอยู่นี่
เนื้อมันอยู่นี่ น้ำไม่ต้มเด้
โอ้ต้มผมก็ต้มไปกิน
บ่ มันบ่ได้จืดบ่
บ่ เออเออเอาโลดน้ำก็ได้ เอาเลย มาหามไป เตะไปพูดหน่อย
<laughs> จะคิดได้จังใด สิเตะไปจังใดทุเรียนบัดนี้
ฉันสิได้กินไว้พอดีที่ของเขามีแต่หน่วยเรียนเด็ก
อัน บ่เฮาก็มีหน่วยคือกันนั่นล่ะแม่ แบ่งให้คือกัน คือแม่นสิเอาอั่นใส่อั่นถุงคะ
เอาล่างไปน้ำเด้อแม่มีหนูขาย
<laughs> คือว่าซั่น
คือค่ะ พับดีๆซะนะ อันนี้ไปกิน อันนี้ อันนี้เอามาจังไหนบุ
มีหยังแหน่
อืม
เออมื้อนะ
เอามาอีหนู
ถิ่มหดท้อง
เอา
บอกเลยว่าเอาไป
ไอ้เล่ ไอ้เล่
บ่ได้ยิน
มาจมมานี่นะ
อืมอืม
แม่ใส่นี่ ใส่นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ
อา
อันนี้คอยขึ้นมาใส่มันเนี่ยเออน้ำ
เดี๋ยวฉันจะเอาป้ากันเจอเยอะสิ มาตรงที่ไหน
โอ้นั่นนั่นนั่น
ถ้าเอานี่ก่อน
เอาแม่โทรศัพท์ข่อยอยู่ใส่เบิด
หาเบิ่งเบิดเด้อ
เด้อ คนหาก็ได้
อันลังขวดเบียร์หันลังหนึงคือบ่เอาขึ้นรถไปนำแน่
มันเปียกแล้วแม่
ฮะ
แต่ว่ามีขวดอยู่แต่ว่ามุ้งนี่จะเอาบ่หั่นล่ะ
เอาบ่ บ่มีน้ำนี่มีแต่ขวดเปล่า
โอ้ยมีบ่มีหรอกแม่เออดูอันนี้เป็นตะแบกด้วยนี่
นาน
โทรศัพท์อันนึงข่อยอยู่ใส่คะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อนเดี๋ยวหันบ่แม่
บ่จ้ะบ่มี เมื่อกี้ แม่ไปห้องน้ำ
ของน้ำซื้อแกงนี่
อ๋อบ่เบิ่งดีดี
โทรหากันเด้อบัดนี้
เออ อืมหาโทรศัพท์แล้วบัดนี้